สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมโน้ตหอมคิวชาแนล
แหละ หรือว่าเขาจัดการทำให้มันรู้สึกเหมือนบ้านอะ แล้วเออเขาต้องการให้ไปที่บ้านเขาเออทำสิตอนที่เขาจะเออไปทะเลเขาจะไปเที่ยวทะเลเหรอ
วันนี้นะครับเอ่อจะมารีวิว
ใช่เขาชอบ
Apple Watch ของผมกันนะครับ
มากๆเล่นวอลเลย์บอล
ผมเก็บไว้รักษาอย่างดีเลย เรามาเปิดดูกัน
เล่นวอลเลย์บอล เล่นวอลเลย์บอล ไปแล้วนะ
นี่ครับ กล่องเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสายชาร์จ แล้วก็มีตัวทำความสะอาดแล้วก็มีสายแล้วก็มีตัวนี้ Apple Watch
ต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแถวนี้แน่เลยกัมมี่ เรนโบว์แดช กับฟัตเตอร์ชายต้องไปช่วยดูแลบ้านพี่หมีตอนไปเที่ยว
แล้วก็มีตัวนี้
แล้วทำไมเพื่อนๆตัวอื่นถึงไม่ว่างแบบนี้เหมือนกันหมด
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเอ่อ
เรริตี้ต้องไปสามคน
ตัวทำความสะอาด
อัปเจต้องเก็บแอปเปิลทวายไลท์ต้องรีบอ่านหนังสือต้องการตีหนังสือ แล้วถ้าคิดอีกสักนิดที่นี่มากกว่าเดิมมันก็เหมือนกับอ้าทำโทษ
ครับ ผมเอาไว้เช็ด ตัวนี้ผมเอาไว้เช็ด Apple Watch นะครับ
ดูไม่เหมือนกำลังอ่านหนังสือ
แล้วก็ สายนะครับ
หรือว่าตีเลยนะ
นี่ก็คือสายนะครับ สาย Apple Watch เนี่ยมันใส่
โอ้เธอไปที่นี่เพื่อ
ค่อยๆนะครับ
พิงกี้พายอยู่หรือเปล่า
โอเค
คิดว่าไม่นะ
แล้วก็ตัวนี้
ดีนะ ฉันไม่อยากให้เธอรู้เรื่องพวกนี้อะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไว้ทำอะไร ผมแค่ใส่เผื่อไว้เผื่อ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวฉันมานะ
ไม่มีสายชาร์จ ไม่ใช่ของสายชาร์จ Apple Watch
แต่เราเป็นเพื่อน กันแล้วทำไมทวายไลท์ถึงไม่อยากให้รู้เรื่องนี้อะเฮ้ยเธอกลับมาแล้ว นี่จ้าขอบคุณ อย่าลืมนะคะห้ามบอกพิงกี้พาย เฮ้ยนี่กระเป๋าอะไรเนี่ยฮะอ้าว
แล้วก็ตัวนี้นะครับ
เฮ้ยดู
สายชาร์จ Apple Watch นะครับ ยาวสุด ยาวมากเลยทุกคน นี่นะครับ เวลาเราใส่ใส่ชาร์จ Apple Watch ก็มันจะเป็นแม่เหล็กแล้วก็แปะอย่างนี้ไปเลย
ได้เวลาฉันจะขนลึกลงไปแล้ว
แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัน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 ตัว Apple Watch นะครับ
ฮะ พวกเราอาจจะถูกเผยตัวแล้ว เราต้องปลอมตัวใหม่แล้วล่ะ
ตัว Apple Watch นะครับ ลื่นมาก โอเควิธีใส่กับสาย
เขาไม่เห็นตอนที่เธอไปที่สวิตช์ช็อปใช่ไหม คิดว่าไม่นะโอ้ยดี
ก็
ฉันไม่อยากให้เธอมาทำลายทุกอย่าง
ก็ใส่ไปเลย
ฉันด้วย
นี่นะครับ
เตารีดฟิลิปส์การันตีไม่มีผ้าไหม้เทียบกัน
แล้วก็ใส่อีกสายหนึ่ง
ฟิลิปส์ No Burn การันตี
โอเคถูก อันนี้นะครับ ส่วนวิธีทำความสะอาดก็ฉีดน้ำลงไปก่อน Apple Watch ที่กันน้ำด้วยนะครับ เช็ดเรียบร้อยสะอาด สะอาดส่วนตอนชาร์จเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอาผิด ด้าน นี่นะครับ เออแล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นสายเดียวกันนะ ก็คืออันเนี้ย ก็คือตัวตัวนี้มันจะยาวกว่าปกติสายชาร์จของ Apple Watch นะครับ มันตัวหัวสายชาร์จของ Apple Watch นะครับมันจะยาวกว่าปกติ มันจะใส่ไม่ได้ต้องสลับด้านกันก่อน ส่วนเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิภาพของ Apple Watch เนี่ยก็ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ให้ โอเค ขั้นแรกกดตรงนี้หนึ่งที มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้ด้วยนะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นลำโพงนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมาก ส่วน ส่วน พอกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ทุกคนสงถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมของเป็นสีขาว เพราะว่าตอนที่ผมลงคลิปล่าสุดไปเนี่ย มันเป็นขอบสีดำใช่ไหมผมใส่ฟิล์ม ผมใส่ฟิล์มหน้าจอ Apple Watch มา เดี๋ยวมันแตก แล้วก็ โอเคทุกคน เออ ถ้าเราเลื่อนตรงนี้โดยที่ยังไม่ได้กดตรงตัวเนี้ย เราก็จะทำการขึ้นอย่างนี้ให้นะครับ อันแรกก็เป็นรูปภาพกับ ส่วนส่วนนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับทุกคน แล้ววิธีเอาน้ำออกจากลำโพงของ Apple Watch เนี่ย ก็คือให้เรากดไปตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น ให้เรากดไปตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งที แล้วก็กดตรงนี้ค้างเอาไว้ครับ มันก็จะได้เสียง น้ำออกจากลำโพง Apple Watch เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย แต่ว่าเอ่อช่วงนี้ผมก็คงไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้เอ่อผม ช่วงนี้ ผมไม่มีคอนเทนต์ในการลงคลิปแอปตัดต่อก็ โหลดไม่ค่อยได้แล้ว และตอนนี้พี่หอมก็ไปบ้านยายนะครับ ผมก็เลยเอิ่มทำช่องคนเดียวช่วงนี้ พี่หอมไม่อยู่ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เห็นเธอบ้างไหม ไปตั้งแต่เช้าแล้ว ฉันก็เหมือน